ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบสื่อมวลชน วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนั้นก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ โดยภาพแรกนี้ Yamaha มีการเผยแพร่ผ่านทาง Facebook ดูแล้วรู้ทันทีครับว่ามันคือ อาร์ สิบห้า และ อาร์ สิบห้า เอ็ม Sport หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี รุ่นใหม่ ซึ่งล่าสุด Yamaha ได้เชิญสื่อมวลชน ร่วมทดสอบอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่จะมาถึง ส่วนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็แน่นอนครับ ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ส่วนอีกภาพหนึ่งนั้นมีกำหนดการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์เช่นกัน แต่ยังไม่ทราบได้ครับว่าจะเป็นรุ่นอะไร มีการโชว์เพียงแค่โช้คอัพหลังแบบ Öhlins ที่มีกระปุก sub tank ให้ความโดดเด่นและสวยงาม Yamaha จะมีแผนติดตั้งโช้คอัพหลัง Öhlins ชุดนี้ให้กับรุ่นอะไร คุณผู้ชมลองมาทายกันดูครับว่า Yamaha นั้นตัดสินใจเลือกรุ่นไหนในการติดตั้งโช้คอัพคู่ Öhlins ชุดนี้ เราจะมาลุ้นกันที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ครับ